ลุงแมวเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบประสบการณ์ของการเล่นแว่น VR มากนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ได้ใส่แล้วมันเหมือนกับไปอีกโลกหนึ่งอะถ้ามัน work นะ มันสนุกมากๆเลยนะครับ ครั้งล่าสุดที่เล่นเนี่ยก็จริงๆก็หลายเดือนแล้วนะครับ Oculus Quest สอง นะ แต่ก็เลิกเล่นไปเพราะว่าที่คอนโดไม่มีพื้นที่นะครับ ใครจะซื้อตัว VR ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ ลุงแมวก็เชียร์อย่างน้อยนะ พื้นที่น่าจะ สองคูณสอง สามคูณสาม แบบโล่งๆเลยนะครับ เพื่อความสนุกในการเล่นแล้วก็ความปลอดภัยด้วย ไปเล่นตรงระเบียงนะ โดนคุณแฟนว่านะ <laughs> ว่าเดี๋ยวตกคอนโดทำไงก็เลยโอเคเก็บไว้ก่อนนะ ทาง Sony นะครับผมได้ทำการประกาศตัวราคากับตัววันวางจำหน่ายนะครับของ PSVR สอง มาแล้วนะ แล้วก็เปิดราคาไทยมาด้วย ซึ่งราคาเนี่ยลุงแมวเห็นแวบๆเมื่อวานนะครับ จริงๆเขาออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ของทางยูทูบเบอร์เมืองนอกเขาก็มาบ่นๆกันนะว่าราคาสูงนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดี นะ ถ้าเราตีเป็นเงินไทยแบบง่ายๆนะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ คูณ สามสิบแปด เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กับอีก แปดร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เอกสารของไทยเนี่ยก็ออกมาแล้วนะ มีราคาไทยมาด้วยนะครับ ราคามันค่อนข้างอลังการกว่านั้นอีกนะ ก็คือราคาของ PSVR นะครับ แบบที่มีแต่ตัวเครื่องไม่มีเกมเป็น bundle มาให้เนี่ยนะ อยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ ประมาณเอา สี่สิบ เอ่อ สี่สิบ บาทคูณนะครับ มันถึงจะออกมาเป็นราคานี้นะ ซึ่งรู้ไหมว่ามันเป็นราคาที่สูงมากนะ อันนี้ขนาดเอาค่าเงินโหดๆเว่อร์ๆแล้วนะ ก็ยังสูงอยู่นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ บาทต่อดอลลาร์ ถ้าเอาไปคูณนะ ซึ่งก็รู้สึกว่า อื้อหือ ทำไมราคามันโหดขนาดนั้นนะครับ ซึ่งมันมีอีก bundle ด้วยนะที่เขาออกมา แล้วลุงมาคิดว่าตัวนี้คนน่าจะซื้อมากกว่านะ เขาเรียกว่า Call of the Mountain นะครับ ก็จะมีตัว PSVR สอง นะ แล้วก็จะมีตัวเกมด้วยนะครับ ก็คือ เอ่อ Horizon นะ แต่ว่าภาคชื่อภาคของเขาเนี่ยมันคือ Call of the Mountain นะครับผม ถ้าเราดูราคานะ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็จะแพ็คตัวเกมมาด้วยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ก็เป็นโค้ดให้ดาวน์โหลดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเบื่อเราจะเอาไปขายต่อไม่ได้นะ อันนี้เป็นโค้ดดาวน์โหลดเกมนะครับ มาด้วยนะ โดยในเซตนะ ก็จะมีตัวแว่นนะครับ ตัว controller แล้วก็ถ้าเป็น bundle แบบมีเกมก็จะมีโค้ดซื้อเกมมาด้วย ความเด็ดของ PSVR สอง มันคืออะไร ที่ลุงแมวไปนั่งฟังคนทำเกม หลายๆค่ายเขาพูดถึงเนี่ยเกม วี อาร์ นะ ความเจ๋งของมันเนี่ยก็คือว่าในตัว headset นะครับ ที่ตัวแว่นน่ะมันจะสั่นได้นะ อ่า นี่น่าสนใจไหม อันเนี้ยเข้าใจว่าตัวอื่น Oculus Quest ที่ลุงแมวเล่นมันไม่มีนะ ไอการสั่นที่หัวเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เช่น เช่นนะ ลองจินตนาการว่าเราเล่นอยู่แล้วแบบซอมบี้บุกมาแล้วทุบหัวเราอะแล้วเรารู้สึกว่ามันสั่นนะ เออ มันคงสนุกดีนะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ แล้วก็การใช้ controller ตัวใหม่นะครับ เขาเรียกว่า Sense Controller ซึ่งเทียบกับรุ่นเก่าอะลุงแมวว่ามันเป็นการอัปเกรดที่ดีมากนะ PSVR หนึ่งอะมันใช้ PlayStation Move นะ ซึ่งลุงแมวอะใช้ Move ของรุ่น PlayStation สามอะเอามาเล่นนะ ซึ่งนานมากนะครับผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกสบายนะ แล้วก็รุ่นเนี้ย มันปรับปรุงไปเยอะเลยนะ ก็น่าจะให้ประสบการณ์ที่ดีกว่านะครับ ทั้งในเชิงการสั่นนะที่น่าจะคมชัดมากกว่าใช่ไหมแล้วก็ยังมีตัว Adaptive Trigger นะที่แบบว่าลั่นไกแบบมีแรงต้านนะ ก็ คล้ายๆกับเราใช้จอยของตัว PlayStation อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ สเปคมันดีทีเดียวนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็น โอ แอล อี ดี เลยนะ แล้วก็ความละเอียดสูงนะ ความละเอียดต่อตาก็คือต่อหนึ่งด้านนะครับ อยู่ที่ สองพัน คูณ สองพันสี่สิบ ซึ่งถือว่าเป็นความละเอียดที่สูงนะครับ แล้วก็ refresh rate เนี่ยได้ เก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้คงแล้วแต่ปรับเนาะ เอฟ โอ วี นะครับ Field of View เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งดีมากนะ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยมันจะช่วยเรื่อง ความกว้างนะ พอเราใส่ปุ๊บมันจะรู้สึกว่าโอ่โถงนะครับ ไม่ไม่ติดตาแล้วก็น่าจะเวียนหัวได้น้อยลงนะ ขอให้เขายังคงตัว เอกลักษณ์ตัวนี้ไว้นะครับ ก็คือใส่สบายนะครับ ใส่แว่นก็เล่นได้เนาะ ไม่ติดหน้า อันเนี้ยชอบเลย เพราะว่าหลังๆลุงแมวที่เล่น PSVR หนึ่ง อ่ะ แทบจะไม่ได้เอามาเล่นเกมเลยนะ ก็คือเอาไว้ดูหนังตัว Netflix อะครับ ตอนช่วงที่ผ่านมาเราไม่ได้ไปโรงหนังนะ ก็คิดถึงบรรยากาศของการดูแบบจอใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็พอใช้ PSVR ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้ดูหนังแล้วมันก็โอ้โหแบบ อลังการเนอะสะใจนะครับ ว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีนะ แต่ตัวนี้มันมีแล้วก็คือมันมีกล้องนะครับ ติดมาที่ตัวแว่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะสามารถขีดเส้นคล้ายๆกับเป็นพื้นที่ที่เราจะเล่นเกมอะครับได้นะ เพราะว่าเขามีกล้องคอย track เนาะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราเดินออกนอกพื้นที่อะมันจะมีการเตือนของแว่น ซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากเลยนะ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทำให้เราสบายใจมากขึ้นเวลาเล่น วี อาร์ แล้วก็รวมไปถึงถ้าใครเล่น วี อาร์ แล้วรู้สึกกลัวว่าแบบแบบลุงแมวเป็นเนาะใส่ๆอยู่แล้วแบบมีความกลัวขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เนี่ยก็สามารถกดเปิดไอตัวแว่นตัวนี้ได้ อันนี้พูดจากประสบการณ์ของ Oculus นะ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นฟีเจอร์ที่ดีนะครับผม สองเรื่องนะครับ ก็คือมันยังมีสาย หนึ่ง ตัวนะ หนึ่ง เส้นนะครับ ที่ต่อเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เข้ากับตัว PlayStation ห้า ข้อดีก็คือมันก็จะทำให้ตัว PSVR เนี่ยน้ำหนักเบานะครับ แต่ก็ข้อเสียก็คือแน่นอนการมีสายมันก็ค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกเนาะ แล้วก็ทำให้ตอนเล่นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกกังวลนิดนึงว่าขยับแรงๆแล้วเราจะกระชากตัวสายเนี่ยกระชากเครื่องลงมาหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัว ยู เอส บี Type C ที่เขาให้มาเนี่ยมันยาวแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันต่อไปเนะหูฟังเนี่ยไม่ได้มี built-in มากับตัวแว่น นั่นหมายความว่าเรายังต้องใส่หูฟังเข้าไปอีกนะครับ ในการเล่นตัว PSVR ซึ่งข้อดีก็คือว่าหูฟังมันก็จะเลือกยี่ห้อไหนก็ได้รุ่นไหนก็ได้นะ ก็อัปเกรดเสียงได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือลุงแมวว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับ Oculus อะที่มันมีคล้ายๆกับลำโพงมาให้ในตัวเนาะ เสียงมันอาจจะไม่ได้สุดยอดมากนะครับ แต่ว่าเสียงมันก็ดีพออ่ะ ดีพอที่เราจะ enjoy ประสบการณ์ต่างๆได้ ถ้าเขามี built-in มาให้ด้วยเนี่ย มันน่าจะดีนะ ตัวแว่นเนี่ยใช้ไฟนะครับ จากตัว PlayStation ห้า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดตัว controller ของเขาเนี่ย ที่เขาเรียกว่า Sense Controller เนี่ยนะ เขาจะมาขายแยกนะครับ เป็น Charging Station นะ ก็คือเอาไว้วางไอตัว controller ซึ่งถ้าใครคิดจะซื้ออยู่แล้วลุงแมวเชียร์ว่าน่าจะซื้อนะครับ เพราะว่าปัญหาอันนึงของการเล่น วี อาร์ แล้วมันน่าเบื่อก็คือว่าจากที่ผ่านมานะ ก็คือไอตัว controller เนี่ย มันถ้ามันไม่ได้ชาร์จไว้อะบางทีเราอยากจะเล่นนะก็ต้องมาเสียบ หรือว่าบางทีเราเอาแบบใช้สายเสียบเนี่ยหาสายไม่เจอนะครับ ถ้าซื้อมาวางตรงนี้ก็จบเลยเหมือนกัน ก็น่าสนใจอยู่นะ ก็ราคาไทยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ไอ้ที่ชาร์จตัวเนี้ยไม่ต้องชาร์จกับ PlayStation ห้า นะ น่าจะมีสายแยกมาให้ต่างหากนะครับ ก็ไม่ต้องเปลือง ยู เอส บี port เกมที่เขาเปิดมาแล้วแน่นอนว่าเกมเปิดเลยก็คือ Horizon เอ่อ Call of the Mountain นะนะ อันเนี้ยก็คือถ้าใครซื้อลงมาเชื่อว่าก็คงจะเล็งตัวนี้เป็นหลักแหละ เพราะมันคงเป็น Exclusive แน่นอนเนาะ ให้ประสบการณ์ PSVR เต็มที่แน่ๆนะครับ ทั้งตัวการสั่น ทั้งตัวที่จับใดๆนะ อันนี้ก็น่าเล็งอยู่ เกมที่ลุงแมวรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับผม The Dark Picture Switchback เนี่ยก็น่าสนใจนะ คือเกมนั่งรถไฟเหาะแล้วก็ยิงผีไปด้วยนะครับ แต่ก็มีความกลัวๆนิดนึง แต่ก็ดูท่าทางจะตื่นเต้นอยู่นะ Crossfire Sierra Squad เนี่ย อันนี้ดู Call of Duty มาก น่าสนใจสุดๆนะ แต่มันจะเวียนหัวไหม ถ้าเราซื้อมาจริงๆอ่ะ เกมมันจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ข้อดีคือแวดวง วี อาร์ รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้มันมันหลายเครื่องนะ มันมีหลายเครื่องแล้วก็มีคนทำลงหลายเจ้าอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำเกมพัฒนามาเขาจะไม่ลงให้ PlayStation อย่างเดียวนะ ก็ลงให้ อย่างอื่นด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คงมีเกมเล่นอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วก็ข้อดีของการซื้อ PSVR ก็คือ ก็คือสามารถย้อนกลับไปเล่นเกม Generation เก่าหน้านี้ก็ได้นะ แล้วก็ด้วยคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ตัวประมวลผลดีขึ้น ทั้งเครื่อง Play ห้า นะ ก็กราฟิกแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทั้งตัวแว่นครับลุงแมวว่าลุงแมวจะซื้อไหมก็ยังสองจิตสองใจนะ แต่ว่ามันก็ยังมีเวลาอีกนานนะครับ ก็ตั้งเดือนกุมภานู่นนะ แต่ถามว่าจองไหมเนี่ยสำหรับลุงแมวเองลุงแมวคงยังไม่จองอะนะ ก็อีกตั้งนานนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วคิดว่า PSVR ไม่น่าขาดตลาดง่ายๆนะ เพราะว่าคนจะซื้อ PSVR สอง นั่นหมายความว่าก็ต้องเป็นคนที่ได้ PlayStation ห้า มาแล้วใช่ไหม ถ้าอยากจะเล่น VR ซึ่งคิดว่ามีไม่เยอะ อาจจะไม่ต้องต่อสู้แย่งชิงกันก็ได้นะ แต่ไม่แน่ของแบบนี้ไม่แน่ <laughs> คุณคิดยังไงนะครับกับ PSVR บ้างนะ ด้วยราคานี้ก็รุนแรงอยู่นะครับ รุนแรงอยู่นะ ก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าข้อดีก็คือได้เกม Exclusive นี่แหละ Horizon Call of the Mountain อืม คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะครับ ซื้อไม่ซื้อนะ โอเค ลุงแมวลาไปแล้ว เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ